เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปีพุทธศักราช 2124 มีอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุด ชื่อว่าอาณาจักรตองอู โดยการนำของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าบุเรงนองกยอดิน แต่ถึงแม้ว่าท่านนั้นจะสามารถพิชิตอาณาจักรอยุธยาได้ ท่านก็ไม่สามารถพิชิตสิ่งที่เรียกว่าความตายได้ เอาละท่าน ตอนนี้ถึงฉากที่ท่านจะต้องเสียชีวิตแล้วล่ะนะ ไม่นะท่านพ่อ ท่านจะยังจากข้าไปไม่ได้ โถ่เอ้ยท่านพ่อ ว้าว ยินดีกับกษัตริย์คนใหม่ด้วยก็แล้วกันนะ หลังจากที่พระเจ้าบุเรงนองเสด็จสวรรคตได้ไม่นาน อาณาจักรตองอูก็ต้องพบกับการก่อกบฏจากหลายเมืองที่ตนเองปกครองอยู่ ซึ่งพระเจ้านันทบุเรงกษัตริย์คนใหม่ของอาณาจักรตองอูก็พยายามปราบปรามอย่างหมดสิ้น จนกระทั่งในการก่อกบฏของเมืองอังวะ เหตุการณ์นี้ทำให้กษัตริย์แห่งอยุธยาเริ่มนึกอะไรบางอย่าง นี่ท่านเรียกข้ามาที่นี่มีอะไรอย่างนั้นเหรอ ในสถานการณ์แบบนี้เจ้าคิดว่าจะมีอะไรได้อีกล่ะ ฮะ อย่าบอกนะว่าท่านจะ ไม่ เดี๋ยวก่อน นับ1 ถึง 3ในใจนะ แล้วพูดพร้อมกัน ประกาศอิสรภาพ
ประกาศอิสรภาพ
ใช่แล้วครับผม อยุธยาก่อกบฏต่ออาณาจักรตองอูอีกเมือง ทำให้พระเจ้านันทบุเรงต้องนำทัพบางส่วนมาปราบกรุงศรีอยุธยา ทว่าพอทัพตองอูมาถึงหน้าแม่น้ำสะโตง แม่ทัพก็ถูกยิงตาย ทำให้อาณาจักรตองอูจำต้องถอยทัพกลับไปในที่สุด และด้วยเหตุการณ์นี้ อาณาจักรอยุธยาก็สามารถกลับมาปกครองตัวเองได้หลังจากตกเป็นประเทศราชของอาณาจักรตองอูกว่า 15 ปี และแน่นอนการแข็งเมืองของอยุธยาครั้งนี้ พระเจ้านันทบุเรงไม่แฮปปี้แบบ 300% ทำให้หลังจากที่พระองค์ปราบอังวะได้ก็ได้ยกทัพลงมาโจมตีกรุงศรีอยุธยา ที่ตอนนี้ร่วมมือกับเขมร และแน่นอนอาณาจักรตองอูก็แพ้ไปตามเคย มันเลยยิ่งทำให้พระเจ้านันทบุเรงโกรธแค้นกรุงศรีอยุธยามากขึ้นไปอีก และหลังจากนั้นอาณาจักรตองอูก็ได้เกณฑ์ไพร่พลจำนวนมากเข้าตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง และในศึกครั้งนี้ก็ได้เกิดเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่คนไทยนั้นรู้จักกันดี นั่นคือเหตุการณ์ชนช้างกัน ระหว่างสมเด็จพระนเรศวรและมหาอุปราชแห่ง อาณาจักรตองอู และเช่นเคยศึกครั้งนี้อยุธยาก็เป็นฝ่ายชนะอีกครั้ง และหลังจากสงครามครั้งนั้น อาณาจักรตองอูก็กำลังจะได้รับความพินาศในอีกไม่ช้า ในปีเดียวกันเอง อาณาจักรล้านช้างก็ประกาศตนเป็นเอกราชไม่ขอขึ้นต่ออาณาจักรตองอูอีกต่อไป ส่วนทางอยุธยา พระนเรศวรก็คิดจะยกทัพไปปราบเขมรละแวก เนื่องจากว่าเขมรละแวกนั้นแทบไม่ได้ช่วยอยุธยารบกับตองอูเลย พระนเรศวรเลยยกทัพมาล้างแค้นและสะสางกันซะหน่อย ซึ่งละแวกก็พ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดาย หลังจากชนะละแวกแล้ว พระนเรศวรก็ได้คิดทำอะไรบางอย่าง นี่ท่านเรียกข้ามาที่นี่มีเรื่องอะไรให้ข้ารับใช้ท่านอีกล่ะ ในสถานการณ์แบบนี้เจ้าคิดว่าข้าทำแค่นี้จะพอแล้วงั้นเหรอ ฮะ อย่าบอกนะว่าท่านจะ เดี๋ยวนับ1 ถึง 3แล้วเก็บไว้ในใจแล้วมาพูดพร้อมกันนะ บุกตองอู ใช่แล้วครับผม เป็นครั้งแรกที่อาณาจักรอยุธยานั้นจะยกทัพไปปราบอาณาจักรตองอู ซึ่งแน่นอนว่าอาณาจักรอยุธยาสามารถทำได้อย่างง่ายดาย กองทัพอยุธยาสามารถยึดหัวเมืองมอญฝ่ายใต้ได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่ข่าวการบุกของกรุงศรีอยุธยาได้แพร่กระจายไป ก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของหัวเมืองประเทศราชของอาณาจักรตองอู และแล้วอาณาจักรล้านนาและอาณาจักรยะไข่ก็แยกออกจากอาณาจักรตองอู ก่อนที่ต่อมาล้านนาจะเข้ากับอาณาจักรอยุธยา พอฝ่ายอาณาจักรตองอูได้ยินมาอีกว่าพระนเรศวรจะบุกมาถึงหงสาวดี ก็เลยคิดแผนอะไรบางอย่าง นี่ท่านจะเอายังไงกับการบุกของกรุงศรีอยุธยาเข้าสู่กรุงหงสาวดีดีอะ ข้าจะเผาหงสาวดีให้หมด ไม่ให้พวกอยุธยาได้อะไรไปสักอย่างเดียว นี่ท่านบ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วประชาชนที่อยู่ในกรุงหงสาวดีล่ะ ไหนจะทรัพย์สมบัติที่สะสมมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษอีก ถ้าหากจะถูกทำลาย ข้าขอเป็นฝ่ายทำลายเองดีกว่า โอ้เอ้ย ถ้าท่านคิดแบบนี้แหละนะ ข้าขอลาออก หลังจากนั้นกองทัพของอาณาจักรอยุธยาก็เข้าสู่กรุงหงสาวดี ที่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ซากปรักหักพัง จากการเผาและการถูกปล้นทำลาย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สามารถยึดกรุงหงสาวดีได้ในปีพุทธศักราช 2142 ส่วนพระเจ้านันทบุเรงได้ย้ายเมืองหลวงไปที่เมืองตองอู ต่อมาไม่นานพระเจ้านันทบุเรงก็เสด็จสวรรคต หลังจากนั้นพระนเรศวรก็ได้กลับมาที่กรุงศรีอยุธยา และกำลังตัดสินใจเรื่องที่คิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย ข้ารู้แล้วล่ะว่าท่านจะให้ทำอะไร นี่คือครั้งสุดท้ายแล้วนะทหาร ปราบตองอู
ปราบตองอู
สมเด็จพระนเรศวรได้ทำการยกทัพไปเพื่อปราบเมืองตองอู อันเป็นเมืองสุดท้ายของอาณาจักรตองอู เพื่อที่ในอนาคตชาวกรุงศรีอยุธยา จะได้ไม่ต้องรบกับอาณาจักรนี้อีก ทว่าในระหว่างการเดินทัพไปยังเมืองตองอูนั้น กองทัพของอาณาจักรอยุธยาก็พบกับโรคระบาดฝี ซึ่ง หนึ่งในผู้ได้รับโรคนี้ก็คือสมเด็จพระนเรศวร ทำให้ในที่สุดนั้น พระองค์ก็เสด็จสวรรคต ในวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสง ปีพุทธศักราช 2148 หลังจากนั้นกรุงศรีอยุธยาก็ไม่เคยถูกรุกรานจากฝ่ายใดหรืออริราชศัตรูใดๆเลย ประมาณ 150 ปี